มาใกล้ๆกันหน่อยสิ แน่หมาดื้อโอ้หนาวอยู่นะนี่ลม แม่ดื้อเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ มานอกบ้านไม่มีเสื้อกันหนาวไม่ได้นะ แต่ว่าวันนี้เป็นเสื้อแบบ จะพูดว่าไงเสื้อกันหนาวหน้าร้อน แล้วก็กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนอกบ้านกันค่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้ แต่หนาวอยู่นะ
วันนี้แม่ดื้อก็นอนขี้เกียจอยู่ทั้งวันเลยนะคะ จนกระทั่งจะเที่ยงแล้วพี่ยิ้มบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราออกไปกินข้าวนอกบ้านกันไหมแม่ดื้อก็เลยบอกว่าโอ๊ยขี้เกียจจังเลย พี่บอกว่าอากาศดีนะคะ ไปกันเถอะแม่ดื้อก็เลยอ่ะลุกอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ตอนบ่ายโมงกว่าจะได้ยุรญาตออกจากบ้านก็บ่าย2 โมงกว่าแล้วค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเวลาที่แบบอากาศดีเนี่ยพี่ยิ้มเขาก็จะแบบชวนออกไปกินข้าวนอกบ้านไปนู่นไปนี่เนาะแต่บางทีเราไม่ได้ plan ไม่ได้แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ปกติบ้านแม่ดื้อก็จะออกไปกินข้าวนอกบ้านกันวันอาทิตย์บ่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปทุกอาทิตย์หรอกแต่ว่าก็ไปบ่อยค่ะ วันนี้พี่ยิ้มก็ offer มาหลายที่นะคะ ว่าจะไปโอดอนสเนสจะไป Molde หรือว่าจะไปกินข้าวบนภูเขาที่เอเรสกูเฟียนเลยนะคะแม่ดื้อบอกว่าไป Molde ก็ได้ไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ พี่ดื้อก็เลยบอกว่างั้นก็ไป Molde ก็ได้ ก็เลยตกลงกันว่าไปเมือง Molde นะคะ ก็จะต้องข้ามเรือข้ามฟากไปนะคะ ซึ่งการข้ามเรือข้ามฟากเนี่ยบ้านแม่ดื้อถ้าเกิดว่าไม่ได้เอารถข้ามไปบนเรือก็จะโดยสารฟรีนะคะ แต่ถ้าเกิดเอารถข้ามเรือไปก็จะมีค่าใช้จ่ายแม่ดื้อก็ไม่รู้นะคะว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าปกติเขาจะตัดจากบัตรพี่ยิ้มค่ะแม่ดื้อก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วค่าเรือมันเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนนี้พอเรามาถึงที่ท่าเรือพี่ยิ้มกับพี่ดื้อเขาก็ไปยืนดูเรือที่มาจอดเทียบท่านะคะ เพราะว่าไม่ได้มา Molde นานมากแล้วนะคะ ดูอะไรเสร็จพอ คนลงจากเรือรถออกจากเรือหมดแล้ว พวกเราก็เดินขึ้นเรือกันไปนะคะ ก็ดูบรรยากาศนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่นะที่นอร์เวย์ถึงแม้ว่าอากาศดีแต่ก็ยังหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะคะ ยังเป็นแบบว่า 8-9 องศา ยังไม่ถึงกับเลข 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งค่ะ ถึงจะเป็นเลข 2 ตัว แต่ว่าแม่ดื้อก็ปลูกผักไปแล้วนะคะ เห็นแดดมาก็เอาพลาสติกคลุมไว้ค่ะ มันจะได้แบบช่วยอบช่วยร้อนหน่อยนะคะ พอมาถึง Molde นี่แดดเปรี้ยงเลยนะคะ แต่ว่าลมที่พัดมาก็หนาวอยู่นะคะ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาตอนนี้ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ เพราะว่าโดนลมทะเลนะคะ มันเย็นบนยอดเขาขาวๆก็ยังเป็นหิมะอยู่นะคะ พวกเราก็เดินถนนเลียบชายหาดกันไปค่ะ ก็บรรยากาศดีนะคะ คนก็ออกมาเดินเล่นพาลูกออกมาเล่นกันเยอะเลยค่ะ เราก็ได้เดินผ่านตรงโซนที่แบบว่ามีร้านอาหารเยอะๆเลยนะคะ ช่วงนี้เขาจะฮิตนั่งร้านริมทะเลกันนะคะ เพราะว่า Molde เนี่ยเขาทำทางเดินริมทะเลใหม่แม่ดื้อก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดว่าดอกไม้ออกเนี่ยก็ยิ่งสวยเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีโซนสนามเด็กเล่นเอาไว้ให้เด็กๆมาปล่อยพลังนะคะแม่ดื้อก็เดินเลาะมาจนมาถึงลานกลางเมือง ก็เลยมาเห็นว่ามี ร้านอาหารเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะเป็นวงนะคะที่นอร์เวย์เขาจะเรียกว่าวง มีไทยวงนะคะมาอยู่ตรงนี้ก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเจ้าของวงเขาแป๊บหนึ่งนะคะ
Summer แต่ช่วงนี้มันก็ยังเงียบอยู่นะคะ ถ้าแดดออกมันก็จะ
อากาศดีก็จะขายดีใช่ไหมคะ
เพราะว่าวันอาทิตย์
เด็กหน่อยเรือนักท่องเที่ยวก็มาก็ได้ ใช่ เพราะว่าบางทีเขาซื้อขึ้นไปกิน เอาขายสามที่เลยเหรอคะโอ้ยรวยแล้วนะเนี่ย
เมาเสร็จก็เดินกลับมาหาพี่ยิ้มกับพี่ดื้อนะคะ ซึ่งนั่งรอแม่ดื้อไปฝอยอยู่ที่ร้านไทยวงนะคะ แล้วเราก็เดินไปที่ร้านอาหารที่เราจะไปทานข้าวกันนะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มกับพี่ดื้อเนี่ยหิวข้าวแล้วตอนนี้น่าจะประมาณเกือบจะ4 โมงเย็นแล้วค่ะ ตามทางที่เราเดินไปพวกต้นไม้ใบหญ้าก็กำลังแบบเขียวขึ้นมานะคะ ที่แม่ดื้อถ่ายให้ดูอันนี้จะเป็นต้นทิวลิปนะคะ ดอกกำลังแบบผุดขึ้นมายังไม่ออกดอกนะคะ ประเทศอื่นเขามีดอกไปแล้วค่ะ ที่นอร์เวย์ยังไม่มีดอกนะคะ วันนี้เรามากินบุฟเฟ่พิซซ่ากันนะคะ ที่เอกูลพี่ดื้อเป็นคนเลือกนะคะ ว่าจะมาทานที่นี่ ตอนแรกแม่ดื้อก็นึกว่าจะพาไปกินที่โอเลลี่นะคะ แต่ว่าพี่ดื้อบอกว่าอยากกินพิซซ่าก็เลยต้องมาจบตรงนี้นะคะ ตอนที่อยู่ในร้านที่เราทานกันแม่ดื้อก็เจอเพื่อนด้วยนะคะ พอดีเขาพาลูกมาแข่งแฮนด์บอล แข่งเสร็จเขาก็มาทานข้าวกับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆหลายคนเลยนะคะ ก็คุยกันสักพักหนึ่งอะค่ะ หลังจากทานเสร็จพวกเราก็เดินกลับบ้านเดินไปขึ้นเรือกันเลยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันแดดมันไม่ค่อยแรงแล้วค่ะ มันเย็นแล้ว6 โมงเย็นได้แล้วมั้งคะตอนที่ทานเสร็จนะแม่ดื้อกลับมาก็นั่งข้ามเรือมาพี่ยิ้มก็แอบถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าเมียผีเสื้อสมุทรเขาเป็นคนสวยนะคะก็แซวๆขำๆกันไปนะคะ ตอนกลับมาถึงท่าเรือนะคะแม่ดื้อก็ต้องเป็นคนขับรถกลับบ้านนะคะ เพราะว่าพี่ยิ้มดื่มนะคะ ดื่มเบียร์ขับรถไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ